ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສຸຂຸສຸຄົນ. ມື້ນີ້ກໍມາຢາມໂຕ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາກໍມາໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນອາກາດນ້ຳລົງເປັນສອກເລີຍ. ນ້ຳມາກແຕ່ຄືນນີ້ເນາະ. ແຕ່ມາເຮັດພຸ້ນແຫຼະ ບໍ່ທັນໄດ້ຖ່າຍຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ດອກພີ່ນ້ອງ ນ້ຳບໍ່ຫຼາຍ. ເດ້ ຝົນຕົກເທື່ອໃດກໍນ້ຳກໍມີແຕ່ເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ລົ້ນຝັ່ງຈັກເທື່ອ. ມີແຕ່ເກືອບຊິເຕັມ ເກືອບຊິເຕັມພີ່ນ້ອງ ຫາກບໍ່ເຕັມ <laughs> ມີແຕ່ຄາເກືອບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາແບບຕົກບໍ່ໄດ້ກໍເກືອບເຕັມ ຄັນບໍ່ຄາເກືອບນີ້ເຕັມພີ່ນ້ອງ. ອາຊິມາຍໍເບິ່ງໂຕ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ໄວ້ດົນເຕີບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານ 20 ນາທີແລ້ວບໍ່ຈັກ 20 ນາທີ 10 ນາທີແລ້ວບໍ່ຈັກເນາະ 20 30 ແລ້ວບໍ່ຈັກ. ມາລຸ້ນກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິໄດ້ຫຼືບໍ່. <coughs> ບາດແລກເດ້ນີ້ ນ້ຳມັນມາແຕ່ຄືນນີ້ເນາະ ພວກການນ້ຳເທິງພີ່ນ້ອງ. ມາລຸ້ນກັນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ອ່ອນໂຕນ ອ່ອນໂຕນຂຶ້ນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຈະມີຢູ່ບໍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ມາລຸ້ນກັນພີ່ນ້ອງ ມາລຸ້ນກັນ ຊິມີຈັກໂຕເດ້ເນາະ. <laughs> ຄືບໍ່ເຫັນໂຕປາ ຮະ ຄືບໍ່ເห็ນໂຕປາພີ່ນ້ອງ ວ່າຈັ່ງໃດ ມີຢູ່ບໍ່? ປາບໍ່ນະ?
ມີຢູ່ບໍ່ນະ?
ປານ້ອຍບໍ່?
ເອີ. ປາ
ມີແຕ່ປາຂາວນີ້
ປາຄໍ່ນີ້ ນີ້
ເອີ ປາຄໍ່ນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍັງແຍກໜຶ່ງນະ. ອາໂກ້ຍ ປາຄໍ່ຕົວດຽວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ປາດຸກພີ່ນ້ອງ ປາດຸກ ດຸກກໍມີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาค่อตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> โอ้ย ปลาซิวกันนะครับพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่พี่น้อง มีอยู่ปลาขาวน้อย โอ้ ปลากดน้อย <coughs> ปลากดน้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่ปลาซิวพี่น้อง ปลาซิวปลาขาวน้อย <laughs> นี่ <coughs> ปลาลงเมื่อคืนนี่บ่จักเนาะ
มันลงไปน้ำหนัก ว่าคนนั้นเหิงแล้วมันบ่มาเลย ดอกเนี่ยกบมันเมือนอนนะ
<laughs> แต่ฝนตกน่ะน้ำมันยังบ่มีเนาะ หาก็มีหว่างสิแจ้งนี่บ่จัก ปลาขาวน้อย โอ้โห โตบักใหญ่ๆก็บ่มีเนาะ ส่ำ 3-4 นิ้วนี่พี่น้อง บ่มี มีแต่น้อยๆนะ ปลาคาบของ <laughs>
ปลากันนี่เห็นบ่นี่
น้อยๆซะเนาะ
เออ
นี่ตัวน้อยๆพี่น้องเอ้ย ปลาก็ได้ ส่งปลาซิวมานะ ขนาดนะ โตท้อพี่สังนี่ พี่น้องเอ้ย ปลาซิวทั้งนั้น
ปลาก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย
บาทแรกพี่น้องเอ้ย ได้แต่พอจี่ หอยเดือมันมาใส่นี่
เนี่ย
ปลากลมกับปลาข่อน้อยตัวหนึ่งกับปลาดุกน้อยตัวหนึ่งพี่น้อง กายน่ะก็มีแต่ปลาขาวหรือว่าปลาซิว ถ้าลุ้นอีกพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันพี่น้อง บาทที่ 2 สิได้หรือบ่ <laughs> ย่อบ่ ลงหลายเติบเลยน้ำนี่เนาะ ลงหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ไปมาลุ้นกันพี่น้อง ว่าสิได้ส่ำใด จะได้จักโต ได้ส่ำวางแรกนี่บ่ <laughs> ได้ส่ำบาทแรกอยู่บ่ หรือแนวใดพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกัน น้ำก็ลงหลายเติบเลยเนาะ สาวพี่น้องเอ้ย สาวโต่งได้พี่น้อง บ่ได้สาวหยังได
<laughs>
ไม้มันมาแต่ไสเนาะ เนาะ มีอยู่บ่เด้
<laughs>
ตะ มีแต่ขี้เหยื่อว่าจักพี่น้องเอ้ย มีอยู่บ่ มีอยู่ว่าซั่นพี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ว่าซั่น แต่ว่าปลาซิวน่ะบ่จัก
ปลาข่อนี่ เดี๋ยวกัน
มีจักโตปลาข่อนะ
เห็นตัวนี้ แม่นนี่นะ
ปลาข่อน้อย อ๋อ ไปเลยเนาะ
เด้อ
แล้ว <laughs> โอ้ย ข่อตัวเดียวนะบ่
ปลาดุกผดบ่มี
ปลาดุกบ่มีพี่น้อง มีแต่ปลาข่อ
ก็จะได้เด้อ คือว่า น้ำลง กูเลยเนาะ
นี่นะ นี่ปลาดุกนี่
บ่
เออ ปลาข่อ อ๋อ
ข่อปลาดุก
เออ <laughs> ขี้เหนียวบาง อันนี้นะ นี่ปลาข่อนี่
ใส่ไว้อีกบ่
เออ ใส่แล้วแหละนี่
เนาะ
ข่อสามโต สี่ นี่นะนี่ ข่อกั้ง ว้าย หาทั้งปลาดุก ใส่ไว้โลด
เลี้ยงปลามันจะลงแล้วคั่นน่ะ คืนนี้จะบ่ได้กว่านี้บ่จัก ไปจักว่าน้ำมา มาเบิ่งแล้วบ่มีกันเนาะ <laughs> หาเจียงครบเมื่อเลย นอน ลงไว้คันว่า ลงไว้ ນ້ຳລົງເບິດ ມາອອກກ່ອນ.
ปลาค่อสี่อยู่เด้พี่น้องเอ้ย บาดนี้นะถืกอยู่ ปลาดุกตัวหนึ่ง นี่ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกนาพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่ปลาดุกพันธุ์นะพี่น้อง ปลาดุกนา ปลาดุกห้วย ปลาดุกหนองนี่แหละพี่น้อง โอ้ ถืกปลาค่อน้อยสี่โตของนั่นนี่นะ ปลาค่อน้อยสี่โตพี่น้องของนั่นนี่ <laughs> คิดว่าบ่ถืกเลยเด้นี่ เขายังถืกอยู่ นี่พี่น้อง ตอนนี้สิหักเงี่ยงปลาดุกก่อนพี่น้องเอ้ย เอา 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 อย่าหมุน อย่าหมุน อย่าหมุน
ใช่ตัวตะกี้อยู่
นี่พี่น้อง เอ้า
ได้บ่
ได้อยู่ บ่หักบ่เงี่ยงนี่
บ่
หักหั้นแหละเนาะ มันสิใส่ เอาละ บาทที่ 4 เด้พี่น้องเอ้ย บาทนี้ บาทที่ 3 <laughs> มาลุ้นกันพี่น้อง น้ำก็โยบลงหลายเติบเลย โอ้ มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิได้จักโตเนาะ บาทที่ 4 บาทที่ 3 นี่ น้ำบกแล้วพี่น้องเอ้ย ย่อบาดนี้ก็สิได้กลับแหละพี่น้อง น้ำบกเลย
น้ำบกแฮงนะ
ไป มาลุ้นกันพี่น้อง ว่าสิได้จักโตพี่น้องเอ้ย สางคือเก่าพี่น้องเอ้ย ซาวคือเก่า พุ้นหาบักยาวนะพี่น้อง โตงนะพอ ปลาซิวยังดิ้นดับๆ ดับๆ อยู่ น้ำมันบ่แห้งเนาะพี่น้อง <laughs> ปลาซิวหรือปลาค่อบ่นะ ปลาค่อก็มีพี่น้อง ยังดิ้นแดบๆ แดบๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ນ້ຳບໍ່ແຮງ ປາຊິວກໍຍັງບໍ່ຕາຍພີ່ນ້ອງ ປາຊິວກໍຍັງລອຍຫຼິ້ນໄດ້ເສີຍ. ນ້ຳມັນບໍ່ຈູບບໍ່ແຮງປານໃດ ເຫັນຫຼິ້ນຕ່ຳໂພດວ່າຊັ້ນ. ມີບໍ່?
ປາຄໍ່ນ້ອຍ ປາຄໍ່ໃຫຍ່ ປາດຸກ ນີ້ກໍໄດ້ເດີບໄດ້ແລ້ວບາດນີ້.
ສວຍແລ້ວເນາະ.
ນ້ຳລົງແຮງ.
ນ້ຳລົງແຮງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂາວນະ ເຫັນຢູ່ໄດ໋.
ບໍ່?
ແຕ່ວ່ານ້ຳມັນລົງ.
ລຸ້ນກັນພີ່ນ້ອງ ມາລຸ້ນກັນ.
ຄືນນີ້ເດ້
ບໍ່ໄດ້ລົງມາເນາະ.
ຄັນເດີ ປັ່ນກັນໄດ້ກວ່ານີ້ເດ້ປາ. ຄືນເຂົ້າໄດ້ນະ ຄັນແນວນີ້ ຄັນເຮົາຖືກຊ່ຳນີ້ເຂົ້າໄດ້ໂລດ ເຫັນຢູ່ ເຫັນບໍ່?
ປາດຸກກໍມີ ປາດຸກພີ່ນ້ອງ ປາດຸກ ປາດຸກນ້ອຍ. ນີ້ ໂອ້ ປາຄໍ່ນ້ອຍພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ນ້ຳລົງ.
ປາຄໍ່ນ້ອຍ ປາດຸກນ້ອຍ. ໄປເລີຍເນາະ ໄປແທ້ໆ ໄປແທ້ໆ ພີ່ນ້ອງ.
ນ້ຳບໍ່ລົງນີ້ຖືກກວ່ານີ້. ຄືນໃຫ້ຊິໄດ້ບໍ່ນີ້.
ເບິດຕົວນີ້ບໍ່? <laughs> ສົມມາພາຄວນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮອດນີ້ກະ ໄດ້ພໍປີ້ງພໍປົ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ນ້ຳມັນບໍ່ລົງ ໂຕເຮົາມັນກໍໄດ້ຟັງແຮງແດ່.
ໄດ້ພໍປີ້ງພໍປົ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ມາຮອດນີ້ເຮົາກໍຊິຂໍລາໄປພຽງເທົ່ານີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງແຮງໃຈແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ສ່ວນຄລິບນີ້ກໍຂໍລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ສຳບາຍດີ.